เข้าตอกไต้ติวนะครับ เข้าอีกข้าง ข้างที่ 2 นะครับ มื้อนี้จะเฮ็ดแบบสามชั้นนะครับ เมื่อกี้ผมไปช้าแล้วนะครับ บาดที่นี่ผมจะไปเร็วนะครับ ก็วางเรียงชิดติดกันนะครับ วางนะครับ เอาเชือกทับนะครับ แล้วก็หัวแม่มือบีบไว้นะครับ วางเชือกทับหัวแม่มือบีบไว้นะครับ ในการเข้าตอกนะครับ จะเฮ็ดแบบสามชั้นนะครับ เป็นงานตอกไต้ติวนะครับ ขึ้นงานตอกไต้ติวนะครับ ชุดนี้นะครับ เตรียมส่งลูกค้านะครับ ก็รอบนี้ผมก็จะวางไปประมาณ 9 เส้นนะครับ ใส่เส้นตอกไต้ติว 9 เส้นนะครับ วางไปนะครับ วางแล้วก็เชือกทับนะครับ หัวแม่มือบีบไว้นะครับ วางนะครับ เชือกทับ เส้นตอกหัวแม่มือบีบไว้นะครับ เนี่ย ก็ได้เก้ายังนะครับ เก้าแล้วนะครับ เก้าแล้วก็ล็อกนะครับ เก้าแล้วเขาก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ล็อกแล้วเขาก็กระแทกนะครับ ให้ตอกมันท่อกันนะครับ โอเคครับ เนี่ย มา เขาก็มาต่อใส่ชั้นที่ 2 นะครับ รอบนี้ก็วางไปเฮ็ดคือเก่านะครับ วางไป 8 เส้นนะครับ ในการเข้านะครับ ก็จัดเส้นตอกวางใส่นะครับ 8 เส้นนะครับ รอบนี้นะครับ ไปเร็วนะครับ รอบนี้ เมื่อกี้นี่เฮ็ดช้าแล้วนะครับ อันนี้ไปเร็วนะครับ ตอนนี้ วางไปอีก 8 เส้นนะครับ วางเรียงชิดติดกัน หัวแม่มือบีบ เชือกทับ หัวแม่มือบีบไว้คือเก่าแหละครับเนาะ เนี่ย เชือกทับ หัวแม่มือบีบไว้ วางไป 8 นะครับ รอบนี้ 8 เส้นนะครับ ในการวางเส้นตอกนะครับ ใส่เข้าไปเส้นที่ 8 นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ล็อกใต้คอนะครับ คือเก่านะครับ รอบนี้จะล็อกใต้คอนะครับ เพื่อจะให้เส้นตอกเขาบานออกนะครับ จะให้เส้นตอกบานออกนะครับ รอบนี้ รัดบนคอที่เขารัดแกนกลางไว้นะครับ ถ้าบนตอกจะหุบนะครับ ถ้ารัดข้างล่างนี่ตอกจะบานนะครับ เนี่ยนะครับ ให้เขาบานออกนะครับ รอบนี้จะให้บานออกนะครับ รอบหน้าจะให้หุบเข้านะครับ รอบนอกหรือรอบสุดท้ายนี่จะให้หุบเข้านะครับ เนี่ย เทียบเบิ่งนะครับ เอา ท่อกันแล้วนะครับ ท่อกันแล้วเฮาก็ดีลงมาเฮ็ดชั้นต่อไปเลยนะครับ ชั้นที่ 3 นะครับ โอเคครับ ได้ที่แล้วนะครับ เฮาก็จะล็อกนะครับ <coughs> สิเฮ็ดชั้นที่ 3 หรือรอบนอกนะครับ รอบนี้จะวางเส้นตอกรัด เชือกรัดบนเทิงแกนนี้นะครับ เพื่อจะให้ตอกมันหุบเข้านะครับ เอา รอบนี้ก็จะวางไปอยู่ที่ รอบนี้ก็น่าจะ 10 เซนนะครับ วางเลยนะครับ 10 เส้นนะครับ เรียงชิดติดกัน เชือกทับหัวแม่มือบีบไว้คือเก่าหั่นล่ะครับเนาะ วางไปเลยครับ10เส้นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ รัดบนคอนะครับรอบนี้ รัดบนคอนะครับที่เฮา เฮ็ดไว้นะครับเนาะที่เฮามัดไว้นะครับชั้นที่2นั่นแหละครับเขาจะรัดบนคอชั้นที่2นะ ในการเฮ็ดรอบ ที่3นะครับ ชั้นที่3หรือว่ารอบนอกนะครับจัดวางไปนะ เก้าแล้วนะครับเส้นที่10นะครับวางลงไปเป็นอันเสร็จนะครับ เส้นที่10เรียบร้อยนะครับเขาก็จะล็อกนะครับเห็นไหมครับต่อเขาเริ่มฮุบเขาแล้วนะครับนะ เนี่ย ก็ล็อกไปเลยนะครับ เราก็เหลือแค่ขั้นตอนทำด้ามนะครับด้ามก็จะเสร็จแล้วนะครับเฮ็ดด้ามนะครับ เนี่ย เสียงกับประมาณนี้นะครับ กับ หลังจากที่เรา เบิ่งแล้วท่อกันแล้วนะครับเราก็จะล็อกนะครับเพื่อที่ทำด้ามนะครับทำด้ามให้เสร็จนะครับข้างที่2นะครับ งานตอกใต้ติวนะครับขึ้นงานตอกใต้ติวนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับไขว้กากบาทลงนะครับ ให้ส่องไฟมันทอๆกันนะครับความห่างระยะนะครับให้มันทอๆกันนะครับ ให้มันได้นะครับกาให้มันดีนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เราก็ไขว้ลงนะครับไขว้กากบาทลงเลยนะครับในการ ได้ที่แล้วเราก็ล็อกครับ ล็อกเลยนะครับแล้วก็ไขว้กากบาทกลับครับ ลักษณะไขว้กากบาทขึ้นนะครับบาดนี้ไขว้ให้มัน ให้เสือกมันไขว้กันเป็นกากบาทนะครับ ตีกลับนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับในการเฮ็ดด้ามนะครับ ตอกใต้ติวข้างที่2นะครับเอา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในข้างที่2เรียบร้อยนะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิได้ประมาณนี้เหลือแค่ทำด้ามนะครับนี่ มาฟังเสียงเบิ่งจักหน่อยครับ กับประมาณนี้นะครับตอกใต้ติวนะครับเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้มีส่งงานครับ โอเคครับ